แจ๊คธนพล เอมรมิดา ประกาศวิวาห์ฟ้าแลบ
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ PRvariety dot net ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ แจ๊คธนพล และเอมรมิดา เปิดใจครั้งแรกหลังมีข่าวเตรียมแต่งงาน วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบแปด นี้ โดยทั้งคู่บอกว่าตอนแรกตั้งใจจะจัดเงียบๆเชิญแต่ผู้ใหญ่และคนในครอบครัว คิดว่าแขกไม่น่าถึงร้อยคนแค่พี่น้องก็เยอะแล้ว แต่พี่ชายแท็ก เฟซบุ๊ก เลยทำให้ตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้ว เหตุผลที่จะจัดงานเงียบๆเพราะตอนแรกจะจัดตามฤกษ์ส่วนด้านของสาวเอมรมิดายืนยันไม่ได้ตั้งใจปิด แต่เป็นฝ่ายบอกเองว่าไม่อยากแต่งใหญ่ คิดไว้อยู่แล้วว่าถ้าวันหนึ่งแต่งงานอยากจัดในครอบครัวอบอุ่นเล็กๆ ถามว่าแต่งเร็วเกินไปไหมเพราะเพิ่งเปิดตัว แจ็คบอกว่ามันไม่เร็ว อันนี้คือแต่งตามฤกษ์และสาวเอมก็ยืนยันว่าชีไม่ได้ท้องก่อนแต่งแต่อย่างใดค่ะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ชีจะท้องก่อนแต่งหรือไม่ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ถ้าคนสองคนคบกันแล้วสบายใจพร้อมใช้ชีวิตคู่ ก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสเลย ยังไงแล้วทาง PRvariety ขอแสดงความยินดีร่วงหน้ากับทั้งคู่ด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset